Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง พระเจ้าทรงใช้แม้กระทั่งความผิดพลาดของคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ เจ็ดสิบสอง ข้อ หนึ่งถึงยี่สิบ สอง ซามูเอลบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบห้า ถึงบทที่ สิบแปด ข้อที่ สิบแปด กิจการอัครทูตบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบ ถึง สี่สิบสาม ขณะที่ฮันลีมูดำรงตำแหน่งบิชอปแห่งเดอแฮมอยู่นั้น เขามีหน้าที่หนึ่งก็คือการไปเยี่ยมเยียนครอบครัวของคนงานจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุเหมืองถล่ม ระหว่างที่เขากำลังคิดว่าควรจะพูดอะไรกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต เขาก็พบที่คั่นหนังสืออันเล็กๆที่คุณแม่ของเขาได้เคยให้ไว้ แม้ด้านหลังที่คั่นหนังสือเป็นเส้นด้ายถักด้วยมือที่พันกันยุ่งเหยิงไปมาอย่างไม่เป็นระเบียบ ไม่สื่อความหมายใดๆ แต่อีกด้านกลับปรากฏข้อความที่ถักทอขึ้นจากด้ายนั้นไว้ว่า พระเจ้าทรงเป็นความรัก โลกของเราอาจดูเหมือนเส้นด้ายที่พันกันยุ่งเหยิงเช่นกัน หลายครั้งที่เราไม่เข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น หรือทำไมเราต้องทุกข์ทรมานอย่างนี้ แต่สิ่งที่พระเยซูและพระคัมภีร์บอกเราก็คือ เบื้องหลังทุกสิ่งคือความรักของพระเจ้า แม้ว่าเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะเข้าใจได้ในตอนนี้ แต่พระเจ้ากำลังทำตามพระประสงค์แห่งความรักของพระองค์ในโลกนี้อยู่ พระเจ้าทรงสามารถถักทอลวดลายจากเส้นด้ายแห่งชีวิตของเรา แม้จะเป็นด้ายแห่งความทุกข์ใจ ความเจ็บปวด หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดของเรา พระองค์ก็ยังสามารถทรงสร้างสิ่งงดงามจากพวกมันได้ เปาโลบอกเราในโรมบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบแปด ว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากของเรา พระเจ้ากำลังถักทอพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเราอยู่ โยบบทที่ สิบ ข้อ สิบสอง กล่าวว่า พระองค์ประทานชีวิตและความรักมั่นคงแก่ข้าพระองค์ และทรงเฝ้าระวังชีวิตข้าพระองค์ไว้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ อยู่ในขอบเขตการทำงานของพระเจ้า การทรงจัดเตรียมของพระองค์ หมายถึงการที่พระเจ้าทรงเห็นทุกสิ่งก่อนแล้วล่วงหน้า พระองค์ทรงจัดเตรียมสำหรับอนาคต พระองค์ทรงเป็นผู้ที่นำและกุมหางเสือประวัติศาสตร์มนุษยชาติไว้ พระองค์ทรงสถิตและทำกิจอยู่ในโลก ทรงค้ำจุนและปกครองโลกนี้ พระเจ้ามีแผนการเฉพาะเจาะจงสำหรับคุณ พระองค์ทรงนำชีวิตของคุณเป็นการส่วนตัว บางคนกังวลว่าหากเขาทำผิด เขาอาจจะพลาดไปจากพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งนั่นไม่เป็นความจริง เพราะแม้แต่ความผิดพลาดของคุณ พระองค์ก็สามารถใช้ให้เกิดผลดีได้ ในสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสอง เป็นคำอธิษฐานของดาวิดเพื่อซาโลมอน บุตรชายและผู้สืบทอดของเขา ดาวิดกล่าวว่า ขอให้มีผู้อธิษฐานเผื่อท่านเสมอ และให้มีผู้อวยพรท่านวันยังค่ำ เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พระพรของพระเจ้าที่มีต่อผู้คนจะเกิดขึ้นเมื่อประชาชนอธิษฐานเผื่อเขา พระองค์ทรงรับเอาคำอธิษฐานของเรา และทรงใช้เพื่อนำมาซึ่งพระพร ในกิจการบทที่เจ็ด เราเห็นวิธีพิเศษที่พระเจ้าทรงวางแผนและเตรียมการสำหรับการเสด็จมาของพระเยซู จากคำกล่าวของสเตเฟนที่พูดถึงโมเสสว่า โมเสสคนนี้แหละที่กล่าวกับชนชาติอิสราเอลว่า พระเจ้าจะประทานผู้เผยพระวจนะผู้หนึ่งเกิดมาเพื่อท่านทั้งหลาย จากพี่น้องของพวกท่านเหมือนอย่างข้าพเจ้า โมเสสเป็นภาพเล็งถึงพระคริสต์ในหลายๆด้าน โมเสสเป็นดั่งเงาสะท้อนและการเตรียมทางไว้ล่วงหน้า มีความคล้ายคลึงกันอยู่หลายประการระหว่างโมเสสและพระเยซู โมเสสถือกำเนิดมาในช่วงเวลาที่ทารกแรกเกิดถูกสังหาร เช่นเดียวกับพระเยซู โมเสสมีช่วงแห่งการเตรียมตัว เรารู้น้อยมากเรื่อง สามสิบ ปีแรกในชีวิตของพระเยซูและโมเสส บุคคลทั้งสองใช้เวลาเพื่อรับการฝึกอบรม เพื่องานที่รออยู่ภายหน้า โมเสสถูกพระเจ้าส่งออกไปเพื่อช่วยกู้ประชากรของพระองค์ โมเสสประสบความสำเร็จในการปลดปล่อยชนชาติของตน เช่นเดียวกับพระเยซู ในวันเพนเทคอสต์เปโตรก็ได้กล่าวถึงการจัดเตรียมพระเยซูว่า พระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซูที่ท่านทั้งหลายตรึงไว้บนกางเขนนั้น ให้เป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคริสต์ เรื่องราวของดาวิดและอับซาโลมในสองซามูเอล เราเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทรงจัดเตรียมและปกป้องอับซาโลม ไม่ให้ทำตามคำแนะนำที่ดีของอาหิโธเฟล แต่กลับฟังคำแนะนำที่หลอกลวงของหุชัย พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะพระยาเวห์ทรงกำหนดให้คำปรึกษาอันดีของอาหิโธเฟลพ่ายแพ้ ซึ่งเป็นการตอบคำอธิษฐานของดาวิด เราเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นพระหัตถ์ที่ถูกซ่อนอยู่ และเป็นผู้ปกครองประวัติศาสตร์ดาวิดและคนอื่นๆ ทุกคนมีอิสระในการกระทำ แต่ถึงอย่างนั้นพระเจ้าก็ยังทรงควบคุมทุกสิ่งอยู่เบื้องหลัง ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่ามีสถานการณ์ใดในชีวิตของคุณที่ดูเหมือนเส้นด้ายที่พันกันยุ่งเหยิงอยู่ตอนนี้ คุณเชื่อไหมว่าพระเจ้าทรงสามารถถักทอสิ่งดีจากสิ่งที่ดูเหมือนยุ่งเหยิงเหล่านั้นได้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก ขอบคุณพระองค์ผู้ทรงรักเรา เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน และทรงทำงานของพระองค์อยู่ ขอโปรดทรงช่วยให้เราวางใจในพระประสงค์ของพระองค์ แม้ในวันที่ยังมองไม่เห็นทางออก ขอทรงช่วยให้เราอดทนรอคอยด้วยความเชื่อวางใจ ขอบพระคุณที่แม้ในความผิดพลาดของเรา พระองค์ยังทรงสามารถใช้เพื่อให้เกิดผลดีสำหรับเราที่รักพระองค์ได้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ